คนขับเทรลเลอร์อยู่บริษัทเนี่ยต้องเป็นให้หมดไม่ใช่แต่ขับเทรลเลอร์อย่างเดียวไม่ใช่ เพอคนขับไม่มีขึ้นขับเองเลยย้ายเองขับเองเลย พอแล้วขึ้นมาเลยเดินเลย อันแน่ดู แน่นอนไปขึ้น คนขับเทรลเลอร์ครับนี่ฮะ ต้องเป็นให้หมด ถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้ อยู่วงการเนี่ยต้องเป็นให้หมด ยาวเลยยาวเลย อันนั้นอันนั้น แกเคยขับอยู่แต่ว่าแกไม่ได้ขับนานแล้ว ส่วนมากอาชีพหลักของแกคือขับเทรลเลอร์ คนเราเป็นลายยางก็ดีเหมือนกันนะฮะ จะได้เป็นยังอย่าไปเป็นอย่างเดียว งานเทรลเลอร์ไม่มีก็ขับไมคโครไป เป็นลายยางก็ดีที่สุด ขึ้นเลยขึ้นเลย ไปขึ้นขึ้น ยีดอาร์มไม่สุด แกไม่ได้ขับหลายปีแล้ว เดินหน้าขึ้นเดินหน้า ยาวเลย จะย้ายไปลงหน้างานใหม่ ทีมงานชลบุรีสาธิต บรรยากาศ ผมจะลองให้แกขึ้นดูแกไม่ได้ครับหลายปีแล้วไมโคร บิดไปซ้ายหน่อย ไม่ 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 โน่น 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 บิดไปโน่น อย่าสั่นดิ อย่าสั่น อย่าสั่น บิดไปนู่น บิดไปซ้ายหน่อยอะ พอแล้ว เดินหน้าเลย เดินหน้าแล้วบิดไปซ้ายหน่อยอะ บิดตัวไปซ้ายหน่อย เออ นั่นแหละ พอ เดินมาเลย แจ๋ว พอ แหม ไม่ได้ขับหลายปี งึกงักงึกงัก ตาย อยู่บริษัทเราต้องเป็นให้หมดนะ อย่าเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เผื่อคนขับขาด ย้ายเองคืนเองเลย ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม ฝากติดตามด้วยครับ